รอบนี้เราจะพา Neta V ของเรา ไป อะไรนะข้าวซอย
ข้าวซอยสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งที่ลำพูนตอนนี้เราอยู่หางดงนะครับ นี่ดูเส้นทาง เรา mirror หน้าจอจาก iPhone นะครับเปิดเพลงจากจุ๊กแล้วก็ mirror GPS เปิด GPS ขึ้นมาครับ โอเคตอนนี้แบตเราอยู่ที่ 70% นะ เราใช้โหมด normal วิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ใช้โหมด เขาเรียกอะไรนะ โหมดอะไรวะโหมด refer พลังงานกลับมาระดับ 3 นะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับข้าวซอยอะไรนะ ข้าวซอยขนมอะไรอ่ะ
ข้าวซอยสายน้ำผึ้ง
ไม่ใช่หรอใช่ร้านนี้หรอ
เออร้านเนี้ยแหละ
ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วระยะ แบตหมดไปเท่าไหร่เนี่ย 4% ตอนนี้ 66% ระยะทางอยู่ประมาณ 17-18 กิโลนะครับจากหางดงบ้านถวาย นะ
แล้วเราจะรถจอดไหนอ่ะ
จะไป โอเคเดี๋ยวไปหาที่จอดรถกัน ข้าวซอยกระดูกอ่อน ข้าวซอยน่องไก่ กินมาละลืมถ่าย
สั่งไอติมอะไรดีวะ
เมื่อกี้ข้าวซอยนมสดสายน้ำผึ้งครับรสชาติ อร่อยดีนะครับนม มันไม่เลี่ยนเกินมันแบบละมุนละมุนลิ้นกระดูกอ่อนนี่คือกรุบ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 เลย เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันต่อ เราสั่งอะไรนะ นมฮอกไกโดโอเคเดี๋ยวรอกินไอติมกัน
นมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดมาแล้วชิมก่อน นมล้วนๆนมโคนะครับ ไม่มีไอติมเบียร์นะ พอแล้ว ระหว่างเรานั่งรอมุมถ่ายรูปนะครับ รีวิวข้าวซอยเมื่อกี้ก่อนข้าวซอยเมื่อกี้ น้ำมันผสมนมสด พริกก็โอเค นะครับ คิดไม่ออกว่า
ไอติมอร่อยไหม
ติมก็ได้ติมอร่อยครับไอติมอร่อยเลยไม่หวานมากถ้าคนไม่ชอบหวานมากนี่สำหรับผมนี่โอเค ไม่หวานมาก เราอยู่สวนสาธารณะตรงข้ามร้าน ข้าวซอยนมสดสายน้ำผึ้งนะครับ เย็นมากแถวนี้ คุณแม่กินไอติม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป เติม เราจะไปชาร์จแบตกัน booking ไว้3 โมงครับ ตอนนี้2:40น่าจะสัก20 นาทีน่าจะถึงละ จองไว้เส้นปั๊มปตทเส้นมหิดล นะ ตอนนี้แบตมี 66% วิ่งได้263 กิโล เดี๋ยวดูว่า เราจะชาร์จ ไปถึงนั่นแบตจะเหลือเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวชาร์จเสร็จแล้วยังไงต่อ นะ ไป เอาละครับ ตอนนี้เป็น ฝนแรกของ รถเรา นะครับ มาแล้ว
ตกเยอะมาก
อ้าว ฝนแรกของเราครับผมของรถเรา เราขับ มาจากลำพูน เส้นเลียบ รถไฟนะครับทางรถไฟ สารภีนะ โอ้โหตกหนักมาก โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ถึงปั๊มปตทมหิดลละ เราจองไว้3 โมง แต่ตอนนี้3:20ละ ปั๊ม EV อยู่ตรงไหน ปั๊ม EV อยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่ไง นี่มีคนชาร์จ
ตอนนี้สวบครับ โอเค ถึงแล้วครับ นี่แบตอยู่ที่ 58% นะครับ เราจองไว้หัว B ครับเขาบอกว่า ที่มองไม่เห็น อ๋อโอเค บอกว่า เดี๋ยวถอด โอ้ย มันแอบมีน้ำมันแอบมีน้ำ อันตราย เราจองหัวแล้วไว้ว่าหัวขวา หัวบี โอ้สายโคตรหนักเลยครับผม หนักมาก โอเค เดี๋ยวเราไปสแกนกัน อ๋อเอามันต้องเอาแอปสแกน เอ นี่สแกนแล้วครับเอาแอปสแกนแล้ว กดสตาร์ทครับมาร์ค36 นาทีเพราะเรามาช้า36สตาร์ท กำลัง connect ครับตอนนี้ เมื่อกี้มีเสียงล็อกละ
ล็อกละ โอเค
โอเคตอนนี้เป็นไงมองไม่เห็นเลย ตอนนี้คืออะไรกำลังเริ่มรอแป๊บหนึ่ง
กำลังเริ่มจะเริ่มชาร์จ
ตอนนี้มันกำลัง sync อยู่ที่ตู้
ไม่
อ๋อตอนนี้มันเริ่มชาร์จแล้วครับ ตืดตืดตืดตอนนี้มัน นี้แรงดันไฟเท่านี้อยู่เปิดเปิดเปิดมีเวลา โอเคนี่ไปดูที่ไฟหน้ารถ ปึ๊บ แม่ไฟหน้ารถขึ้นแล้ว โอเคไฟหน้ารถขึ้นแล้ว
ซ้ำ
โอเคครับ เมื่อกี้เราเสียบสายชาร์จแล้วนะครับเรามาช้าประมาณไป20 นาที นะแต่ว่ามันชาร์จเร็วมากเลยตอนเรามาถึงมันมี56อ่ะตอนนี้เราลงไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวตอนนี้มัน77ละ นะครับเรามีเวลาการชาร์จของเราอยู่ ถึง 3:50 ไอ้ตู้ EV station อ่ะมันจะนับตั้งแต่ point คือ สมมุติเลข1 1จนถึง 1:50 แล้วก็ให้ไปเริ่มสตาร์ทใหม่ที่2 2:50นะครับแล้วเขาจะตู้ EV station เขาจะให้นับเวลาเป็นแบบนี้เมื่อกี้ผม booking มาผมเสียไป40 บาทในการจองเพราะว่ากลัวมาถึงแล้วจะไม่มีที่ชาร์จแต่ว่าไม่มีใครเลย เนาะก็เสียค่าจองไป40 บาทนะครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในรถ เปิดแอร์ อยู่ในรถนั่งรอเวลา นะครับตู้ก็ชาร์จไปเราก็อันนี้ไป เนาะ ครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะให้แบตเข้าอย่างเต็มที่ก็ควรจะปิดรถ แล้วชาร์จอย่างเดียวเนาะถนอมแบตถนอมการใช้งานต่างๆเนาะแต่ว่าเราไม่มีที่อยู่เราก็อยู่ในรถกันนี่แหละ นะ โอเคเดี๋ยวรอว่าสรุปว่า กี่บาทนะครับ
ตาม
โอเคครับตอนนี้มันถึงเวลาหมดเวลาชาร์จที่เราจองไว้ละ แต่สังเกตว่าเหมือนจะยังไม่มี ใครมาชาร์จต่อเรานะครับเดี๋ยวเราจะลอง ชาร์จต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าเครื่องมันจะตัดอัตโนมัติหรือเปล่านะครับเพราะเรา booking ไว้ถึงเวลา แค่4 โมงตอนนี้มัน 3:50 ตามเวลาที่มันจะต้อง ตามเวลาที่เรา booking ไว้ละ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 88% ชาร์จมาแล้วประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ จาก56มา88เนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองชาร์จต่อ ตอนนี้เมื่อกี้มันเด้งออกนะครับเดี๋ยวเรามาถอดลองชาร์จดู วาบ โอเค เราไปเข้าในรถกัน เมื่อกี้นะครับเราก็นั่งอยู่รอเวลามันเหมือนจะตัดตามรอบเวลานะพอมันถึงเวลาที่มันจะต้องตัดละ 3:55 มันก็ตัดเลย นะครับตัดอัตโนมัติโดยที่ไม่มีคนต่อหรือว่ามีคนจองหัวเข้ามาต่อนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเราได้มา 91% ละ เมื่อกี้ตัดเงินมันตัดบัตรอัตโนมัติเลยตัดผ่านบัตรเครดิต โอเคครับเรามาสรุปค่าใช้จ่ายในการชาร์จแบตของเราเมื่อกี้กัน เราใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด34 นาทีได้พลังงานมา14 กิโลวัตต์ แล้วก็ได้ระยะทางมาประมาณ 145 กิโลเมตรนะครับผม ค่าชาร์จทั้งหมด 80 บาท ลบส่วนลดค่า Booking ที่เรา Booking มา 40 บาทนะครับ ตกทั้งหมดก็คือ 40 บาท เนาะ เอาจริงๆแล้วมันก็คือ ที่เราจ่ายไปทั้งหมดก็คือ 80 บาทนั่นแหละ นะครับ แค่ถ้าใคร Booking ไว้แล้วไม่มาก็จะเสีย 40 บาทฟรีๆแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครจอง Booking ไว้แล้วก็มาชาร์จ 40 บาทนั้นก็จะเป็นส่วนลด นะครับ ตอนนี้ผมชาร์จในช่วง 3:50 ถึง 3:55 นะครับ ไป late นิดหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ โอเค ไอเครื่อง EV Station เนี่ยมันจะตัด เป็นรอบชั่วโมง เช่น 6 โมง ถึง 6:55 เครื่องมันจะตัดอัตโนมัติ แล้วให้เราเริ่มชาร์จใหม่ตอน 1 ทุ่ม นะครับ จะเป็นตัดรอบนี้ทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะไปชาร์จตอน 6:45 เราชาร์จอีก 10 นาทีมันก็จะตัดเลย มันก็จะให้ไปเริ่มชาร์จใหม่อีกทีตอน 1 ทุ่มอยู่ดีนะครับ ก็เสียบถอด stop ชาร์จแล้วก็เสียบใหม่ เริ่มใหม่ นะครับ สรุปค่าใช้จ่ายประมาณนี้ครับผม